ดีค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เอฟผ้าไหมนี้ค่ะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ แล้วก็พร้อมกับเอฟผืนนี้ไปด้วยค่ะ รอเจ้าของอยู่จริงๆ เพราะว่าผืนนี้สวยมากๆเลย ไกด์แพทรอมานานเลย เพราะว่า เอ่อ อยากจะบอกว่าผืนนี้ไกด์แพทเล็งมานานแล้ว ก็มีเจ้าของนะคะ จากนนทบุรีค่ะ และก็ผืนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ได้ เอฟ เหมือนกันค่ะ เป็นผ้าไหมราชวัตรตาดีจริงๆเลยนะคะ ไกด์แพทยังไม่ได้โพสต์เลยค่ะ ผืนนี้เก็บไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งส่งให้นะคะ สามผืน และท่านใดสนใจนะคะ ที่เป็นผ้าไหมสุรินทร์ตอนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ เนี่ยรูปช้างนี้ราคา พันสองร้อย ค่ะ ส่ง สี่สิบ บาท แล้วก็นี่จะเป็นลายนะคะ ประยุกต์ก็ พันสองร้อย ค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ขนาด หกสิบสาม เซนติเมตร แล้วก็ยาว สอง เมตรนะคะ ผืนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งสำหรับผ้าคลุมไหล่นะ เบอร์สอง เบอร์สาม ผ้าคลุมไหล่ และผ้าคลุมไหล่ที่เป็นสีธรรมชาติเหลือตอนนี้คือเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์นี้ค่ะ เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่ง สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ ศูนย์สอง ค่ะ เหลือเท่านี้นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ศูนย์สอง นะจ๊ะ แล้วก็ ศูนย์สาม สีธรรมชาติจ้า นี่นะคะ ศูนย์สาม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ศูนย์สาม นะคะ ส่ง สี่สิบ บาท แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ ผืนนี้ค่ะ อ่า ศูนย์สี่ ค่ะ เหลือ สี่ ผืนนะคะ สำหรับย้อมสีธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องให้ไวนะ นี่นะคะ เหลือ สี่ ผืนนี้นะ ตัดสินใจกัน แล้วก็ท่านใดสนใจผืนนี้รอคุณผู้ชมอยู่อีกผืนหนึ่ง เพราะว่าไกด์แพทให้ราคาพิเศษค่ะ กระหน่ำ summer sale ค่ะ สามพันสามร้อย บาท พร้อมอาบน้ำยาเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติจากครามนะคะ ที่เป็นครามตรงนี้ แล้วก็คลั่ง ทั้งผืนนี้ทอหกตะกอลายเม็ดพริกไทยนะคะ อ่า ต่อท้องผ้าจะเป็นลายดอกมะเขือค่ะ สวยมากๆเลย อ่า ดูซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ จาก สามพันห้าร้อย ไม่ขาย สามพันสี่ร้อย ก็ไม่ขายนาทีนี้จะนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ เอฟ ไปนะคะ ท่านใดสนใจดอกมะเขือค่ะ ย้อมสีธรรมชาติหกตะกอ ทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยนะคะ เอฟ มาได้ และคุณผู้ชมที่สนใจผ้าไหมเปลือกเปลือกไหมนะคะ นะคะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ สีนี้เลยนะคะ มี สอง เมตรกับ สี่ เมตร ให้เลือก ศูนย์หนึ่ง นะคะ อืม แล้วก็ ศูนย์สอง ค่ะ สำหรับเปลือกไหมนะคะ ราคา เก้าร้อย ส่ง สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ ศูนย์สาม เป็นเหลือง เหลืองนะคะ เหลือง เหลืองแบบนี้ค่ะ นี่ เหลืองแบบนี้เนอะ ศูนย์สาม นะคะ อ่า แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์สี่ ก็คือ นี่นะคะ สีขาวค่ะ สีขาว ศูนย์สี่ สีขาว เป็นเปลือกไหมค่ะ ศูนย์สี่ นะคะ นี่เลยค่ะ มี สี่ เมตร ตัด สอง เมตรก็ได้ แล้วก็ ศูนย์ห้า สีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นแดงสดนะคะ อันนี้ ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์หก ค่ะ ศูนย์หก ก็จะเป็นสีแดงออกเลือดหมูนะคะ อ่า แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ จะเป็นเขียวแบบนี้ค่ะ เขียวนี้นะ ศูนย์เจ็ด นะ ซึ่งแตกต่างจาก ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะ เขียวแบบนี้ ต่อไป ศูนย์แปด ค่ะ จะเป็นสีครีมค่ะ ศูนย์แปด สีครีมมี สอง เมตรกับ สี่ เมตร ให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ ศูนย์แปด นะคะ นี่ ศูนย์แปด นะคะ มี สี่ เมตรกับ สอง เมตร ศูนย์แปด แล้วก็เหลืองแบบนี้ค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า นะคะ สำหรับเปลือกไหมนะคะ เก้าร้อย บวก สี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่งศูนย์ สีน้ำเงินค่ะ หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็สีโอโรสค่ะ สีโอโรสนะคะ กล้องจะจับเป็นสีอะไรเดียมัน แต่มันจริงมันคือสีโอโรสค่ะคุณผู้ชมนะคะ เผื่อนี้นะคะ สิบเอ็ด ก็คือโอโรสนะคะ แล้วก็ สิบสอง ค่ะ สิบสอง จะเป็นม่วงนะคะ สิบสอง ม่วง แล้วก็ สิบสาม จะเป็นสีบานเย็นนะคะ สิบสี่ จะเป็นเขียวแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นสนใจทักมานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทอยกดอกนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น สอง เมตร ราคา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สำหรับสีดำนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ของทอยกดอกนะคะ มี สี่ เมตร สอง เมตรให้เลือกค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง สำหรับสีแดงนะคะ สำหรับทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เป็นสีชมพูนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีครีมสำหรับนี่นะคะ สีครีมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ให้ชมสีครีมนะคะ สีครีมหรือเหลืองอ่อนนะคะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทยกับลูกแก้วให้คุณผู้ชมเลือกเองนะคะ สนใจทักแชทมา ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็เป็นผ้าขาวม้าไหมค่ะ ผ้าขาวม้าไหมนี้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ส่งอีกสี่สิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะผ้าขาวม้าไหม มีความมันวาวนะคะเพราะฉะนั้นสนใจทักมาได้นะคะแล้วก็ ผ้าคลุมไหล่ค่ะที่หลากสีเลยค่ะ ราคาเก้าร้อยค่ะช่องอื่นเขาขายพันกว่าไกด์แพทเก้าร้อยค่ะเพราะว่าไกด์แพทได้ราคาส่งมาคุณผู้ชมไม่ต้องคิดว่าจะช็อปกับไกด์แพทแล้วแพงค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นราคาส่งนะคะไกด์แพทมีค่าทำงานแล้วก็นี่ค่ะ ลายเ เต่างับค่ะ เต่างับ นะ เต่างับให้ราคานะคะพิเศษนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่งสี่สิบบาทนะคะ เต่างับมาชมกันได้นะคะอยากดูเต็มๆนะคะเต่างับ เอาช้างกลับหัวตัวนี้ <laughs> ช้างช้างกลับหัวหรือเปล่าเนี่ยนี่นะคะเต่างับ นะเต่างับ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ก็เต่างับ แต่เป็นเต่างับทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะทอยกดอกลายลูกแก้ว นะคะเพราะฉะนั้นติดต่อมาได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เต่างับผืนที่สองนะคะที่เป็นทอยกดอกลายลูกแก้วมีเชิงล่างเป็นโคมห้า แล้วก็เต่างับงับเงินงับทองค่ะ ผืนนี้ นะคะ ดูเต็มๆนะคะ บริการอาบน้ำยาเย็บริมให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ สามพันห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะ สนใจขอดูสีจริงได้แอดไลน์มา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เลยค่ะเพราะฉะนั้นในนี้ไกด์แพทช้อปปิ้งออนไลน์เลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม อยากได้แบบไหนบอกไกด์แพทมานะคะ และอันนี้เป็นลายนางงาม สีชมพูนะคะ ผืนนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะส่งสี่สิบบาทนะคะมีเจยที่สวยงามค่ะ ลายนางงาม สีสวยค่ะเพราะฉะนั้นสนใจทักไกด์แพทมานะจ๊ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็สรงไหมค่ะสรงไหมทอยกดอก เม็ดพริกไทยหกตะกอสีหวานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาททอแปดตะกอนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะอันนี้สองเมตรค่ะ อันนี้ก็ทอแปดตะกอนะคะ สี่เมตรสองเมตรคุณผู้ชมสั่งได้ค่ะติดต่อไกด์แพทมาได้ค่ะ สรงก็จะเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งของสรงนะคะสีหวานชมพูค่ะ ศูนย์หนึ่ง สองเมตรนะคะแบบนี้ทอยกดอกเม็ดพริกไทยสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งสรงนะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์สองสรงค่ะ สีแบบนี้เลยค่ะอ่าแล้วก็สรงเบอร์ศูนย์สามนะคะ สรงเบอร์ศูนย์สามนี้นี่มีสี่เมตรคุณผู้ชมจะเอาสองเมตรก็ได้สี่เมตรตัดให้ค่ะแล้วก็ผ้าไหมราชวัตรค่ะ นะคะ ราชวัตร ผืนนี้ก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ สีจริงจะเป็นสี กล้องจับยากมากเลยคุณผู้ชมนะคะ จะเป็นออกม่วงนะคะ ผืนนี้ก็ ทอแน่นๆสี่ตะกอนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ส่ง สี่สิบ บาท ถ้าต้องการอาบน้ำยาก็แจ้งหลังไมค์ได้ว่าต้องการอาบน้ำยาท้องผ้าเป็นแบบนี้นะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้ แล้วก็ อะไรดีคะ นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมก็ติดต่อไกด์แพทนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า อยากได้อะไรมากกว่านี้ ทักทายมาเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและอุดหนุนไกด์แพทนะคะ เพราะว่าเป็น แม่ค้าออนไลน์ที่ช่วยเหลือทุกท่านที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็จับลายสวยๆมาให้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าเอฟในทั้งหมดนี้ แคปหน้าจอมาแบบนี้เลยค่ะนะคะ ไกด์แพทบอกไว้แล้วค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ เดี๋ยวมีสรงอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี้นะคะ เป็นสรงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ สรงอยู่ด้านล่างที่ทำเป็นที่รองนะคะ เป็นสรง เป็นสรงไหมที่สีหวานอยู่ด้านล่างค่ะ ไกด์แพทรื้อไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้มีเท่านี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ สนใจอยากได้แบบไหน ไกด์แพทบอกไว้แล้วแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ